สวัสดีค่ะ ฉันชื่อประภัยค่ะ เป็นหมอนวดประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกวันไพจะมีหน้าที่ออกรับนวดตามหมู่บ้านต่างๆ บางครั้งก็มีคนมานวดที่บ้าน อาชีพนี้ถึงจะดูต่ำต้อย แต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ ไพอายุ 35 ปีแล้ว เคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็เลิกกับสามี เพราะทนความเจ้าชู้ของเขาไม่ไหว มีผู้ชายหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ เวียนว่ายมาขายขนมจีบ ให้กับไพอยู่เหมือนกัน แต่ไพก็ไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ บางครั้งก็มีอาเซีย พอมานวดก็ให้ทิป แล้วก็บอกว่าอยากได้ไพนั้นไปเป็นเมียน้อย แต่ไพก็ไม่กล้าผิดลูกผิดเมียใครหรอก ถ้าอยากจะได้สามีจริงๆ ต้องไม่เป็นเมียน้อยใคร เธอคิดแบบนั้น วันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่รับโทรศัพท์แล้ว ไพว่าจะออกไปหานวดสักหน่อย ก็พอดีมีคนมาหาที่บ้าน บอกว่าเหมารถมาแต่ไกล เขาปวดขามาก จากนั้นไพก็เลยนวดให้เขา เขามีคนพามาคนหนึ่ง เขาผู้นั้นรออยู่ข้างนอก หลังจากที่นวดผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชายผู้นั้นก็บอกกับไพว่า เขารู้สึกดีขึ้นมาก แต่เขาก็อยากจะให้ผู้ช่วยของเขาได้การผ่อนคลายบ้าง เขาก็เลยบอกไพให้หยุดนวดเขาก่อน คราวหลังถึงจะมานวดใหม่ แต่ตอนนี้อยากให้ผู้ช่วยของเขาที่มาด้วย ได้นวดผ่อนคลายบ้าง ไพไม่เห็นผู้ช่วยของเขาหรอก เขานั่งรออยู่ในรถ ชายคนนั้นบอกว่าเขาเป็นคนขี้อาย ไพบอกว่าเรียกเขาลงมาสิ ถ้าเขาไม่มาก็จะมีคนอื่นมานวดต่อ จากนั้นเขาก็เดินไปที่รถ แล้วก็เรียกผู้ช่วยของเขา ลงมานวดกับไพทีแรก เขาว่าจะไม่ลงมาหรอก แต่พอชายคนนั้นบอกกับเขาว่าไพนวดดีมาก เขาเองก็อยากผ่อนคลายอยู่เหมือนกัน เขาก็เลยเดินเข้าไปหาไพผู้ชายคนนั้นนวดเสร็จ บอกว่าจะรออยู่ที่รถ อยากนอนพักผ่อนสักหน่อย เขาก็เลยติดรถ เปิดแอร์ นอนพักผ่อน ส่วนชายหนุ่มผู้ช่วยนั้นก็เข้าไปหาหมอนวด คุณใช่ไหมคะที่จะมานวด ไพเมื่อมองเห็นเขา ก็แอบตกใจอยู่ไม่น้อย เขาเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ กล้ามเป็นมัดๆเลย ผิวดำแดง แต่หน้าตาคมคายดีมาก ใช่ครับ ลุงของผมบอกว่า ให้ผมมานวดกับคุณ ได้สิคะ เชิญค่ะ นอนคว่ำหน้าก่อนนะคะ จากนั้นชายหนุ่มก็นอนคว่ำหน้า อย่างที่หมอนวดบอก ไผ่นั้นนวดตั้งแต่ฝ่าเท้า ขึ้นไปเรื่อยๆ เขารู้สึกผ่อนคลายมาก หมอนวดมือเบามาก ไม่เก็บเลย นวดไปก็ผ่อนคลายไปด้วย มิน่าล่ะ ลุงของเขาถึงได้บอกว่า หมอนวดคนนี้นวดดีมาก เป็นไงบ้างคะ เจ็บหรือเปล่าคะ ไพ่ถามชายหนุ่ม ไม่เลยครับ มือคนนุ่มมาก หญิงสาวยิ้ม นวดไปด้วย ไผ่ก็เลยชวนลูกค้าคุย คุณคะ ทำไมคุณถึงมานวดตรงนี้ถูกล่ะคะ ใครบอกคุณ ลุงผม เขาก็สารพัดหาแหละครับ อ๋อค่ะ แล้วลุงของคุณบอกว่ายังไง ลุงบอกว่าคุณนวดดีครับ ขอบคุณมากค่ะ แล้วคุณล่ะ ว่าฉันนวดเป็นยังไงบ้าง ก็ดีนะครับ ผ่อนคลายดีมาก เขานวดไปด้วย มือของเขาก็เลยไปสะดุด ตรงนั้นของชายหนุ่มพอดี ชายหนุ่มสะดุ้ง โอ้ ขอโทษค่ะ ฉันมัวแต่พูด ไม่เป็นไรครับ แต่ชายหนุ่มนั้น ดูเหมือนจะชอบ ส่วนภัยนั้น อายเขามากกว่า อะไรกัน ทำไมเราพลาดอย่างนี้นะ ภัยนึกในใจ มือไม้อ่อนไปหมด รูปร่างก็สูงใหญ่ ตรงนั้น ก็เล็กเสมอไหร่ล่ะ ภัยนึกในใจ นวดไปด้วย ตาก็หลีมองตรงนั้น อะไรกัน ทำไมมันโตขึ้นโตขึ้นแบบนั้น ภัยนึกในใจ ส่วนชายหนุ่มก็บังคับให้ร่างกายตรงจุดนั้น ลงไม่ได้ซะด้วยสิ เขาก็เลยปล่อยเลยตามเลย คุณคะ นอนคว่ำหน่อยค่ะ ไพก็เลยบอกเขาให้นอนคว่ำลงอีก เพราะเธอไม่อยากเห็นตรงนั้น พอนอนคว่ำ ตรงตูดของชายหนุ่ม ก็เหมือนยกขึ้นลอยนิดหน่อย ไพรู้สึกขำๆ คงจะเป็นตรงนั้นขำอยู่ เธอก็เลยนวดไป นึกขำไปด้วย ส่วนชายหนุ่ม เมื่อเห็นหมอนวดขำ เขาก็เลยสงสัย คุณครับ คุณขำอะไรเหรอครับ เปล่าๆหรอกค่ะ ฉันคิดไปถึงเรื่องตลกๆ ก็เลยอดขำไม่ได้ค่ะ จริงเหรอครับ ไม่ใช่คุณขำผมเหรอ เปล่านะคะ ฉันจะขำคุณทำไม อ๋อ เปล่าครับ ผมก็คิดไปอย่างนั้นแหละ นวดไปเรื่อย ไพรู้สึกว่า มือของหมอนวดคนนี้ นวดนุ่มนิ่มดีจังเลย คุณหมอนวดครับ คุณได้นวดทุกวันเลยเหรอครับ ชายหนุ่มเป็นคนถามขึ้นบ้าง ใช่ค่ะ ฉันก็มีหน้าที่นวด ฉันก็นวดอย่างนี้แหละค่ะ แล้ววันหลังถ้าผมอยากมานวดพิเศษ ตอนเย็นๆ คุณพอจะว่างไหม ก็แล้วแต่แขกค่ะ อ๋อครับ ถ้างั้นผมขอเบอร์โทรหน่อยนะ ผมจะโทรมาเช็คก่อนล่วงหน้า ว่าคุณน่ะ จะว่างหรือเปล่า ไพคิดว่าเขาเป็นลูกค้าคนหนึ่ง เธอก็เลยบอกเขาไปว่า อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวนวดเสร็จก่อน ฉันจะเอาให้นะคะ ขอบคุณครับ นวดไปได้เกือบชั่วโมง ชายหนุ่มก็เลยบอกกับไพว่า พอแล้วล่ะครับ อ้าว ทำไมล่ะ ฉันนวดเป็นชั่วโมงนะคะ ไม่เป็นไรครับ ผมคิดให้คุณเต็มชั่วโมง คุณคิดชั่วโมงเท่าไหร่เหรอครับ อ๋อ 200ค่ะ ถ้างั้น ผมให้500ไปเลย อะไรนะคะ ทำไมคุณให้เยอะอย่างนี้ คิดซะว่า ผมจองคิวคุณไว้ก็แล้วกัน หญิงสาวยิ้ม ชายหนุ่มคนนี้พูดแปลกๆ และอีกอย่าง เธอก็รู้สึกว่า เขาเป็นชายหนุ่มที่น่าค้นหา ตั้งแต่ไพเป็นแม่ม่ายมา ไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่เมื่อเจอกับชายหนุ่มคนนี้ เธอก็เริ่มคิดแปลกๆ เธอรู้สึกเหงา ถ้ามีใครสักคน มาเคียงข้างกับเธอ คงจะคลายเหงาลงได้บ้าง หล่อนยิ้ม แล้วก็บอกเขาไปว่า งั้นก็ได้ค่ะ ถ้าคุณมาวันหลัง เดี๋ยวฉันนวดให้ฟรีนะคะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอาเปรียบคุณหรอก ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นผมกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงของผม จะรอนาน ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโทรหานะ ค่ะ ทั้งสองก็เลยลาจากกัน จากนั้นชายหนุ่มก็เดินไปที่รถ แล้วก็ขับรถพาลุงกลับไปที่บ้าน ลุงเห็นชายหนุ่มดูท่าทางมีความสุข ท่านก็เลยสงสัย อ้าว เป็นไงล่ะอายา เจอสาวๆนวด อารมณ์ดีขึ้นมาเลยเหรอ ใช่ครับลุง ผู้หญิงคนนี้ ผมชอบมากครับ อ้าว แกชอบอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับลุง เดี๋ยววันหลังผมจะมานวดใหม่ แต่ผมไม่พาลุงมาด้วยหรอกนะ ผมจะมาคนเดียว ได้ได้ ถ้าแกได้รักกับเขา ได้อยู่กับเขา ฉันก็จะมานวดฟรีนะสิ โอเคครับลุง สองลุงหลานคุยกันอย่างสนุก ขับรถกลับไปบ้านอย่างอารมณ์ดี ส่วนไพรนั้น ก็มีคนมานวดต่อ พอตกตอนเย็น ไพรก็เลิกนวด ทานข้าวเสร็จ ชายหนุ่มก็เลยโทรหาไพทันที สวัสดีครับ คุณไพคนสวย เอ๊ะ นี่คุณผมยาครับ ที่มานวดกับคุณเมื่อเช้าไงล่ะ อ้าว เหรอคะ คุณชื่อยาเหรอคะ ฉันก็ลืมถามไป ใช่ครับ คือว่า พรุ่งนี้ตอนเย็น คุณว่างไหมครับ ผมจะไปนวด อ๋อ ได้ค่ะ ฉันจะจัดคิวให้ สักประมาณกี่โมงดีคะ สักประมาณสัก6 โมงเย็นครับ ทำไมมาค่ำจังล่ะคะ ก็ ผมไม่อยากไป ตอนหัววันนะสิครับ อยากจองคิวคุณเป็นพิเศษไพยิ้ม อ๋อได้ค่ะ ฉันจะจัดคิวไว้คุณ ขอบคุณมากครับ งั้นราตรีสวัสดิ์นะครับ ฝันดี ฝันถึงผมบ้างนะไพยิ้มจนหน้าแดง อายุป่านนี้แล้ว ไม่เคยมีใครมาพูดหวานๆแบบนี้ เธอก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมา ค่ะ จากนั้นชายหนุ่มและหญิงสาว ก็วางสาย แล้วก็พากันนอนฝันหวาน พรุ่งนี้เช้าไพพอนวดให้ลูกค้าเสร็จ แล้วเธอก็ปิดงานตั้งแต่4 โมงเย็น เตรียมจัดบ้านพัก ไว้รอรับชายหนุ่มที่จะมาเยือนเธอ ในตอนค่ำๆพอถึง6 โมงเย็นแล้ว ชายหนุ่มก็ไปตามสัญญา สวัสดีครับคุณไพสวัสดีค่ะแหมวันนี้ลูกค้าคุณหมดเลยเหรอครับ ก็ฉันปิดคิวตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วค่ะเหรอครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ ที่คุณเคลียร์คิวให้กับผม ไม่เป็นไรค่ะ คุณคือแขกคนพิเศษของฉันเหรอครับคุณไพครับ คุณมองออกใช่ไหม ว่าผมน่ะคิดยังไงกับคุณ คิดยังไงเหรอคะ ฉันมองไม่ออกหรอก อ้าว ผมก็นึกว่า คุณรู้ใจผมซะอีก เปล่านี่คะ ถ้าคุณไม่พูด ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าคุณคิดยังไงกับฉัน ที่ผมมานวดกับคุณวันนี้ก็เพราะว่า ผมคิดถึงคุณนะ นอนแทบไม่หลับเลยเมื่อคืน เหรอคะ แล้วคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ฉันก็หลับดีนี่คะ ไผ่แกล้งพูดไป แต่จริงๆแล้วเธอก็เหมือนกัน นอนไม่ค่อยหลับหรอก คิดเห็นแต่หน้าเขา ทั้งสองต่างก็รู้ใจกัน วันนี้คุณจะนวดหรือเปล่าคะ ไผ่รีบตัดบท เพราะเธอรู้สึกเขิน นวดสิครับ คุณนวดดีๆนะ วันนี้นะ ผมนะตั้งใจมานวดเป็นพิเศษเลยนะครับ ค่ะ งั้นก็นอนลงสิคะ จากนั้นไผ่ก็เริ่มนวด เธอถอดเสื้อออกให้กับเขา จะได้ลงน้ำมันด้วย จากนั้นเธอก็นวดเบาๆ คลึงไปเรื่อยๆ นอนหงายขึ้นสิคะ อย่านอนหงายขึ้น นวดมาตรงหน้าอก ยาก็เอามือมาจับมือ ของไผ่เอาไว้ คุณจะทำอะไรเหรอคะคุณยา คุณไผ่ครับ ผมไม่ต้องการนวดในตอนนี้ แล้วคุณต้องการอะไรเหรอคะ ผมต้องการคุณครับ อะไรกันคะ นี่คุณหมายความว่ายังไงกันคะคุณยา นี่คุณไพ คุณยังไม่เข้าใจผมอีกเหรอ ว่าผมคิดยังไงกับคุณ ผมบอกแล้วว่าผมชอบคุณ ผมก็ต้องอยากอยู่กับคุณสิ พอยาพูดจบ ก็ดึงหญิงสาวเข้ามานอนทับ ไม่ต้องนวดแล้วครับ ผมจะนวดให้คุณเองไผ่ยิ้มหวานหลบตาเขา จากนั้น ยาก็เป็นฝ่ายเริ่ม กับไผ่ก่อน เขานวดให้กับเธอเบาๆ นวดไปทั่วร่างกาย ไผ่รู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับการกระทำของชายหนุ่ม จนชายหนุ่มนั้นพอใจมาก ที่หญิงสาวโต้ตอบ ได้เป็นอย่างดี แล้วทั้งสองก็มีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ